You make me feel so.
ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปังปัง Channel กันอีกแล้วนะครับผมเพื่อนนะแล้วนี้แล้วก็มาอยู่กันที่ค่าย HUC99 นะครับผมเพื่อนนะมานี่ผมก็มา หาเปลี่ยนห้องบาคาร่ากันเล่นใหม่แล้วกันเนาะมาวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ห้องอะไรห้อง WM Casino แล้วกันเนาะ ผมไปเจ๊งกับเสือมังกรเซ็กซี่บาคาร่ามาอยู่ 2ตา2รอบเลยวันเนี้ย
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
เสียทั้ง2รอบเลยครับวันนี้ดวงไม่เข้าเลยมาเดี๋ยวผมลองมาเปลี่ยนค่ายเปลี่ยนห้องดู กันสักรอบแล้วกันเนาะสำหรับรอบนี้ผมก็จะมา
Player 4แต้ม Banker 7แต้ม Banker ชนะ
อยู่กันที่ค่าย HUC99 นะเพื่อนนะก็มาอยู่ที่ห้องเกมบาคาร่าผมกับก็เป็นเกม WM Casino นะเพื่อนนะมา เราก็จะมาลองลุยกันค่ายนี้ดูสักหน่อยแล้วกันว่า
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
ไม่รู้ว่า ผมจะกู้อะไร กู้ศักดิ์ศรีหรือว่าไม่ใช่กู้ศักดิ์ศรีคือว่าผมจะมาเอาทุนผมคืนได้ไหมนะในกับห้องนี้นะ
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
ห้องนี้ก็เอาทุนก็มา 4,000 กว่าบาทครับผมนะ มา เดี๋ยวเดินมาแรกมาที่น้ำเงินแล้วกัน เดินมาแรกไปที่น้ำเงินแล้วกันนะผมนะ มา เดี๋ยวเรามาลุยกันเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยแล้วกันเนาะ ดูซิว่าห้องนี้จะกู้หน้าให้ผมได้อีกหรือเปล่านะ
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
ดูซิว่าห้องนี้จะทำให้ผมแบบยิ้มออกหรือเปล่านะจะทำให้ผมยิ้มได้อีกหรือเปล่านะ5แต้มสวยโอ้โห8ครบ8หลัง โอ้เกินไปเพื่อนนะ
Player 5แต้ม Banker 8แต้ม
เกินไปครับผมนะ
Banker ชนะ
รอบแรกก็ถือว่า วาง เจ๊งไปแล้วกันเนาะรอบแรกก็เจ๊งไปแล้วกัน
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
รอบแรกนะ
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
มาเดี๋ยวตามที่น้ำเงินต่อแล้วกันผมนะ ว่า มันมาแดงเยอะนะเพื่อนๆนะ ผมว่ามันน่าจะตัดนะผมว่ามันน่าจะตัดนะครับผมนะ ดูซิว่าจะตัดให้ผมไหมนะ ดูซิว่าจะตัดให้ผมไหม รอบนี้ผมก็ทบไปที่ 1,000 บาทแล้วกันนะลงมาที่น้ำเงินนะครับผมนะ ดูซิว่าจะมาไหม
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
ดูซิว่าจะมาไหมนะรอบนี้นะ 3-7อ๋อแต้มเดียวเรา3แต้มยังไงโอ้8หลังสวยดิ โอ้ยนึกว่าจะ9หลังซะแล้วนะเพื่อนนะอ่ะ
Player 8แต้ม Banker 1 แต้ม
สวยไหมนี่ก็ถือว่าแก้มือได้เพื่อนนะอ่ะไม้นี้ก็แก้มือได้แล้วผมนะ
Player ชนะ
มา มันต้องตัดสักไม้ดิอ่ะตามความคิดผมนะอ่ะ
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
มาเดี๋ยวไม้ต่อไปนี้เราก็จะมาเสียวกันอีกแล้วนะเพื่อนนะอ่ะเดี๋ยวไม้ต่อไปเราก็จะมาเสียวกันอีกแล้วนะ อ่ะผมก็จะอยู่ที่น้ำเงินแล้วกันนะเพื่อนนะ
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
ผมก็จะตามที่น้ำเงินแล้วกัน ดูซิว่าน้ำเงินจะมาหรือเปล่านะครับผมนะรอบนี้นะ ดูซิว่าน้ำเงินจะมาหรือเปล่านะเพื่อนนะ มาเดี๋ยวเราลุยกันมา ดูที่จะมาไหมนะดูที่จะมาไหม
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
มาไหมผมมาไหม เอาแล้วไงห้าทั้งคู่ เลือกไหมเลือกไหม โอ้โหไม่เลือกครับผมเสมอไปนะอ่ะ
Player 5 แต้ม Banker 5แต้ม
ไม่เลือกครับผมไม่เลือกนะไม่กล้าสู้ครับผมไม่กล้าสู้ครับผมนะ
เสมอกัน
ถ้าเกิดมันเลือกเนี่ยผมว่าโอกาสที่ผมจะชนะน่าจะมีนะเพื่อนนะ
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
ผมว่าโอกาสที่ผมชนะน่าจะมีนะถ้าเกิดเขาเลือกเนี่ยลองเรามาลุยเราลองมาสังเกตใบนี้ดูแล้วกัน ใบทางฝั่งน้ำเงินเปิดใบแรกนะเพื่อนนะ ดูซิว่าจะ พอได้ไหมนะเดี๋ยวเราไปที่น้ำเงินต่อแล้วกัน
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
เดี๋ยวเราลองมาลุ้นไพ่ใบน้ำเงินไพ่ใบแรกแล้วกันนะทำไมถึงเขาไม่เลือกนะตาเมื่อกี้นะเพื่อนนะทำไมเขาถึงไม่เลือกให้แดง <coughs> ให้จับไพ่สู้นะเพื่อนนะ
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นใบนี้ดูลุ้นใบนี้ดูนะเพื่อนนะ โอ้โหดูดิ ถ้าเขาเลือกมาเขาก็มีสิทธิ์ชนะนะเพื่อนนะแต่เขาไม่เลือกครับผมนะ แต่ถึงไงรอบนี้เขาก็ชนะไปแล้วนะเพื่อนนะ
Player 1 แต้ม Banker 9แต้ม Banker ชนะ
รอบนี้เขาก็ เชือดคอเราแบบนิ่มๆครับผมนะ รอบนี้เขาก็เชือดเราแบบนิ่มๆนะครับผมนะรอบนี้นะ
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
โอ้รอบนี้วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรวันนี้สำหรับบาคาร่าผมวันนี้ลงอะไรก็ไม่ค่อย
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
แบบได้กำไรขาดลอยนะเพื่อนนะ มีแต่ขาดทุนไม่งั้นก็ เท่าทุนนะครับผมนะเพื่อนนะแต่ ส่วนใหญ่วันนี้ที่ผมลงไปเนี่ยทำคลิปให้เพื่อนลงไปเนี่ยมีแต่ขาดทุน กับหมดดากนะเพื่อนนะ วันนี้รู้เป็นวันอะไรครับผมนะวันนี้ไม่รู้เป็นวันอะไร
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
ดวงไม่ดีเลยนะ มาผมก็ตามที่น้ำเงินต่อแล้วกัน3 แต้มเขา2 แต้มอ๋อสวยเรา7 แต้มสวยครับผมนะเขา5 แต้ม ก็บวกมาผมเบาๆมา
Player 7แต้ม Banker 5 แต้ม
สวยครับผมนะรอบนี้สวยไป
ฝ่ายผู้เล่นและเจ้ามือไพ่คู่ชนะ
สวยงามสวยงาม <coughs> พอได้ผมพอได้อยู่พอได้อยู่
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
แต่รอบนี้ก็เหมือนเชิงเล่นยากๆนะเพื่อนนะไม่ว่าจะเป็นยุทธไหนผมก็เล่นยากเลยนะตอนช่วงนี้นะ เปลี่ยนยุทธเปลี่ยนค่ายมาหลายค่ายก็ ไม่เข้าให้เลยนะวันนี้นะ มาเดี๋ยวตามน้ำเงินไปอีกสักหน่อยแล้วกันมา
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
ตามกันอีกสักไม้แล้วกันมา ดูซิว่ามันจะมา เป็นน้ำเงินต่อไหมหรือมันจะสลับไปปิงปองไปแดงนะเพื่อนนะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมาน้ำเงินนะ มันไม่น่าจะสลับปิงปองไป
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
ได้หลายตาขนาดนี้นะ โอ้โห6 แต้มเรา2 แต้มโอ้โห ไม่เข้าแล้วผมนะ
Player 2แต้ม Banker 6แต้ม Banker ชนะ
ไม่เข้าแล้วผมเพื่อนนะ ไม่ไปไหนแล้วผมเหลือ ทุนนะผมนะ
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
มาเดี๋ยวผมขออีกสักตาแล้วกันขอตาน้ำเงินแล้วกันมา ถ้ามันสลับปิงปองรอบนี้มันต้องมาน้ำเงินนะใช่ไหม
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
เพราะว่ารอบเมื่อกี้มัน รอบที่แล้วมันปิงปองไปแดงนะแล้วดูรอบนี้นะ มันต้องมาน้ำเงินนะ มารอบนี้ ถ้าผม ไม่ได้ผมขอถอนตัวก่อนแล้วกันไม่ไหวผมจะให้ผม หมดตูดหมดดาก ทุกเกมไม่ไหวเหมือนกันนะเพื่อนๆนะมันขาดทุนเหมือนกันนะ
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
มาเดี๋ยวรอบนี้แล้วกันถ้าไม่เข้าผมก็จะขอพักก่อนแล้วกัน5 แต้มสวย โอ้ย โอ้โหดูดิ8หลังนะเพื่อน
Player 6แต้ม Banker 8แต้ม
อะไรกันครับเนี่ย
Banker ชนะ
โอ้โหแย่อยู่แบบนี้ก็แย่อยู่ครับผมนะ โอเคครับผมเพื่อนนะรอบนี้
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
ผมไม่ห้าวดีกว่าเพื่อนผมไม่ห้าวดีกว่านะผมเหลือทุนไว้หาเล่นเกมอื่นกันต่อก่อนเนาะ รอบนี้ไม่ไหวจริงผมบาคาร่าช่วงนี้ไม่ไหวจริงเนาะเพื่อนเนาะต้องขอถอยตัวก่อนแล้วกันไม่งั้นเจ๊งหมดตูดแน่เพื่อนนะ อ่ะโอเคผมสำหรับใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ช่วยกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับรอบนี้ผมขอตัวพอก่อนแล้วกันไปแล้วครับสวัสดีครับผม